สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงรายปีสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมาเปิดเป็น ปีนักษัตริย์นะคะ ปีแรกเราจะเริ่มต้นด้วยปีเถาะเนาะ ปีหน้าเป็นปีเถาะใช่ไหมเอ่ย ปีกระต่าย สวัสดีชาวปีกระต่ายทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงโดยรวมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างทุกเรื่องนะคะ แล้วแต่ไพ่จะเปิดขึ้นมาเนาะ ทางโชคลาภ สุขภาพ การงาน การเงิน ความรักนะ ว่าจะเป็นยังไงตลอดทั้งปีนะคะ โอเค ชาวปีกระต่ายนะคะ ชาวปีเถาะส่วนมากเนี่ยเขาจะมีสติปัญญาดี มีไหวพริบดี พูดเก่งนะคะ มีคารมคมคายเป็นเลิศเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจดีใจกว้าง มีเสน่ห์ค่อนข้างแรงนะ แล้วก็มีเพื่อนมาก มีเพื่อนเยอะนะคะ เป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนกับฝูงนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนโยน ดื้อเงียบ รักสวยรักงามนะคะ เป็นคนที่รักสวยรักงามนะ แล้วก็เป็นคนที่รสนิยมดีนะ อืม แล้วก็ชอบความเก๋ไก๋ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรแบบเนี้ย เป็นคนที่ช่างสังเกตนะ อืม แต่บางครั้งเนี่ยคนอื่นก็จะอ่านใจค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่ทาโร่สิบใบนะคะ จะเป็นอย่างไร The Hierophant เห็นไหมเอ่ย โอเค เก้าไม้เท้า สิบดาบ เจ็ดถ้วย หนึ่งดาบ สองดาบ โอ้ มีใครลังเลเรื่องราวอะไรแล้วตัดสินใจไม่ได้อยู่หรือเปล่านะคะ ทุบเบาๆ ราชินีถือถ้วย สิบเหรียญ ห้าดาบ Strength นะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะคะ The Key The Key อาจจะบอกอะไรชาวปีเถาะดวงโดยรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่นางฟ้า ไพ่เรื่องความรักนะคะ Trust, make the effort, attraction เข้ากับตัวตนของคุณเลยค่ะ ชาวปีเถาะค่ะ ให้พระพิฆเนศนะคะ ว่าพระพิฆเนศจะส่งสัญญาณใดบอกอะไรให้กับชาวปีเถาะนะคะ แล้วก็ไพ่ Wisdom นะคะ ว่าจะแนะนำอะไรให้กับชาวปีเถาะประจำปี หกพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พูดผิดพูดถูกเรื่อยเลย ช่วงปีหน้าตลอดระยะเวลาทั้งปีนะคะ ของชาวปีเถาะเนี่ยค่อนข้างจะใครเรียนอยู่ค่อนข้างจะเรียนเก่งนะ อยากเรียนอะไรศึกษาอะไรลุยเต็มที่เลย เป็นคนค่อนข้างที่ใฝ่เรียนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เอ่อจะเรียนรู้ลึกระดับแบบเฉพาะเจาะจงในเรื่องนั้นๆ แล้วก็เก่งและเชี่ยวชาญเพื่อที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตข้างหน้าได้เลยนะคะ สอบอะไรก็ผ่าน แข่งขันอะไรก็ผ่านนะ ทำอะไรก็แบบ สอบติด แล้วก็คือทุกอย่างมันโอเคนะ มันไม่มีอะไรที่ยุ่งยากซีเรียสถึงก่อนหน้านี้จะค่อนข้างที่เหนื่อยยากลำบากใจหรือมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าช่วงปีหน้าฟ้าเปิดแล้วค่ะ ไพ่ไฮโรแฟนขึ้นคนที่กำลังศึกษาอยู่หรือเรียนจบแล้วแต่อยากจะไปเรียนต่อเรียนเพิ่มเติมนี่จัดหนักได้เลยนะคะ การเรียนการศึกษาค่อนข้างดีนะคะ คนที่ทำงานแล้วมีผู้ใหญ่เมตตานะ ทำอะไรก็เริ่มประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ในปีหน้า เข้าหาผู้ใหญ่ประสบความสำเร็จนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีผู้ใหญ่เมตตา มีคนช่วยเหลือ ใครบางคนก็ชอบทำบุญเข้าวัดมากขึ้น ปฏิบัติธรรมมากขึ้นนะคะ นั่งสมาธิทำบุญมากขึ้นนะ ในปีหน้าแล้วก็ดวงเจ้าชะตาเนี่ยมีเอ่อองค์เทพเทวา แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะ คุณจะทำบาปไม่ค่อยขึ้น แต่ถ้าทำอะไรใครแล้วเนี่ย จะโดนแบบตอบสนองอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจงทำความดีไว้นะคะ ทุกคนชาวราศีเถาะ เออ ชาวราศี ชาวปีเถาะ เออ ใครก็ตามที่อยากเปลี่ยนงานโยกย้ายบ้านย้ายที่ทำงานหรืออยากไปอยู่ที่อื่น อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่นะคะ ค่อนข้างจะ อึดอัดใจ หรือโยกย้ายงานไปแล้วเป็นไม่เป็นไปตามที่เราคาดคิด หรือไม่เป็นไปตามคำพูดที่ที่เราเคยคุยกับเจ้านายไว้แล้วที่เราเคยมาสัมภาษณ์งานแล้วจะบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอเหตุการณ์ผ่านไปรับเราเข้าทำงานแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นนะ บางทีก็ได้งานที่ไม่ถูกสเปคนะ แล้วก็อยากจะลาออกอยากจะเปลี่ยนงาน แต่เราจำเป็นต้องทำต้องถืองานไว้อยู่ ยังต้องทำงานที่ที่นั่นอยู่แบบเซ็งๆแบบไม่สบอารมณ์กับใครเลย แต่ฉันก็ยังต้องอดทนทำที่นี่ อดทนที่จะอยู่ที่นี่ อยากย้ายบ้านย้ายสังคมก็ก็ยังไปไม่ได้นะคะ ยังแบบติดขัด อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ใครที่ลงทุนเป็นเจ้าของกิจการยังไม่เหมาะสมที่จะลงทุนในช่วงต้นปีนะคะ เพราะว่าจะไม่คุ้มเสียนะคะ ลงทุนไปแล้วแล้วแบบเราผิดคาดอะ เราคิดว่ามันน่าจะออกมาดีนะ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะ แต่สุดท้ายพอเราลงทุนไปปุ๊บ มันไม่เป็นไปตามนั้น มันทำให้เรา <laughs> เซ็งแล้วก็นอยแบบโอ้โหไม่น่าเลยอะไรเงี้ย รู้อะไรไม่สู้เท่ารู้งี้นะคะ รู้งี้ไม่ลงเยอะอย่างนี้ดีกว่า รู้งี้ฟังเพื่อนฟังพี่ฟังน้องก็ดีอะไรแบบนี้นะคะ เป็นต้น เราก็ทำให้เราแบบอึดอัดใจนะคะ แปดดาบขึ้นมานะคะ เครียดวิตกกังวลแบบแก้ไขก็แก้ไขไม่ได้ เพื่อนก็ช่วยไม่ได้ ไม่มีใครช่วยเราได้ เราต้องหาทางออกด้วยตัวเราเองนะคะ เราเนี่ยคาดคิดฝันจินตนาการไว้ว่าอยากมีอยากได้อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ เราแบบจินตนาการไว้สุดโต่งเลย ไพ่กองนี้ค่อนค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อคิดเยอะอะคิดในการวางแผนอะไรเป็นแบบเป็นหลักเป็นฐานไว้เรียบร้อยว่าฉันต้องทำแบบนี้ให้ได้ แต่สุดท้ายแล้วมันยังไปไม่ถึงนะ เพราะว่ามันยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ ในช่วงต้นปีนะ แต่ว่าจะถามว่าฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้ไหม มันจะผ่านไหม มันผ่านพ้นได้ แต่เราต้องเลือดตาแทบกระเด็นเลยอะต้องสู้ยิบตาเลย มันไม่ใช่อะไรง่ายๆ จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันก็ค่อนข้างยาก จะโยกย้ายไปที่อื่นก็ยากเหมือนกันนะ มันมีอุปสรรคอยู่นะคะ บางคนเนี่ยก็ลังเลโลเลนะ มันยังมีทางให้เราเลือกมีสองช้อยว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี เราจะต้องทำงานอยู่ที่เดิมที่นี่นะเหรอ หรือว่าเราควรจะไปดีนะ จะไปสอบดีไหม ไปแข่งขันตรงนั้นตรงนี้ดีไหม หรือจะไปพูดคุยกับคนนั้นคนนี้ดีไหม เล่นเส้นดีไหม อะไรแบบนี้นะ คือมันมีอะไรเข้ามาที่ทำให้เราต้องตัดสินใจมีสองช้อยให้เราเลือกนะคะ ทุกเรื่องราวนะ แล้วคุณยังตัดสินใจไม่ได้ คุณก็ยังจะต้องแบบ อยู่หยุดอยู่นิ่งๆอย่างนั้นน่ะ เนี่ยคุณกำลังพินิจพิจารณากำลังวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เปลี่ยนที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง หรือกำลังจะต้องตัดสินใจและเข้ามาในรอบๆตัวเราทุกเรื่องราวรอบตัวเราเลย คุณกำลังพิจารณากำลังมองดูกำลังแบบ อืม คิดวิเคราะห์อย่างอย่างเข้าใจอ่ะใช้ จริงๆควรจะใช้เหตุและผลนะ แต่ส่วนมากไพ่กองนี้จะใช้อารมณ์เป็นหลักนะ ไพ่ขึ้นมาเป็น Queen of Cups เนี่ยจะใช้แบบอารมณ์ความรู้สึกเป็นหลักเลย แล้วจะปีเถาะเนี่ยค่อนข้างขี้ใจน้อย และน้อยใจ ใจน้อยน้อยใจอะไรประมาณนี้นะ แบบว่างอนเล็กๆ อืม เสียใจง่าย บางคนก็แบบเซนซิทีฟอ่ะ อืม ไม่โอเคเลยอ่ะ อะไรแบบนี้ แต่ชาวกระต่ายทั้งหลายอย่าเพิ่งท้อนะคะ มันไพ่ห้าดาบขึ้นมาเนี่ย บางคนก็แบบถดถอยไปมากๆเลย จริงๆแล้วคุณยังมีเพื่อนฝูงที่มากมายนะ ยังมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแบบญาติผู้ใหญ่ หรือเป็นคนในที่ทำงาน คนเก่าแก่ที่เราเคยรู้จักคุ้นเคยมาแล้วเนี่ย ขอความช่วยเหลือเขาได้นะคะ ไปพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากๆ เราอาจจะได้ไอเดีย หรือเขาจะชี้แนะแนวทางนำทางให้เราได้นะคะ บางคนก็เป็นทุกข์ด้วยความคิดของตัวเองนะ ยังไม่ออกจาก comfort zone นะคะ ใครบางคนเจอเรื่องราวที่เหตุการณ์ร้ายๆมา ไม่ว่าการงานการเงินหรือความรักเนี่ย ใครบางคนก็ยังไม่ออกจาก comfort zone แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไร แล้วก็แบบว่าท้อไปเลยนะคะ รู้สึกว่าอุปสรรคมันเยอะแล้วเราก็เลือกไม่ได้นะ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณก็ผ่าน เพราะว่าช่วงปีหน้าเนี่ย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมากขึ้น เป็นคนเก่งนะ แล้วก็ลุย แบบลุยทุกงานแล้วแบบไม่ใจอ่อนละ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยตนเองก็ตาม ถึงคุณจะมีเพื่อนมากก็ตาม แต่เรื่องบางเรื่องเขาก็จะช่วยคุณไม่ได้ทั้งหมดใช่ไหม คุณก็ต้องเป็นคนที่แบบบูบูลุยๆเนี่ยเหมือนสเตรนนะ ฝ่าฟันอุปสรรคได้ด้วยตัวเอง เป็นคนเก่ง แล้วก็กล้าที่จะทำ กล้าที่จะลอง แบบกล้าได้กล้าเสียมากๆเลยปีหน้า อืม เหมือนมีอะไรมาแบบ ท้าชนเลยทีเนี้ย ฉันจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอีกแล้วนะ ค่อนข้างที่จะโชว์พราวทีเดียวนะ แล้วก็ได้มาซึ่งความสำเร็จด้วยนะ สิบเหรียญ การค้าเป็นอย่างไร ค้าขายดีมีกำไร การเงินดีนะคะ ปฏิสัมพันธ์ดีๆ พูดเยอะๆเข้าไว้ตามเอกลักษณ์ของชาวปีกระต่ายเลยนะคะ พูดดีได้ตังค์ พูดเก่งได้ตังค์ เงินเข้ารัวๆๆนะคะ สิบเหรียญนะ ถึงแม้จะเจออุปสรรคเอ่อจากสังคมภายนอกหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาหรือ มันเป็นปัญหาระดับชาติระดับประเทศหรือคือทุกคนก็ต้องเจอนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย แต่คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคนั้นได้นะ ด้วยความเก่งด้วยไอเดียนี่ไงไพ่ไพ่พระขึ้นมาคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะ ใครก็ตามไปเรียนรู้ไอเดียคอนเทนต์หรืออะไรใหม่ๆที่จะลงออนไลน์ได้ก็ปังนะคะ คือทำได้ อืม เพียงแต่ว่าต้นเดือนแรกให้ระมัดระวังนิดนึง อย่าเพิ่งลงทุนอะไรหนักๆนะ เพราะว่ามันจะไม่คุ้มเสีย อืม ทำอะไรที่มันที่มันเบาๆไปก่อนนะคะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม โอเคไหม อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องความรักนะคะ ความรักปีหน้าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ เพราะมีไพ่ไฮโรแฟนขึ้นมาเนี่ย จะเหมือนเรื่อยๆ ดูกันไปก่อน ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร ถ้าเกิดมีคนเข้ามา คุณก็ไม่ใช่ว่าจะผลักไสไล่ส่งไปเลยซะทีเดียวนะคะ คุณก็แค่ อยากจะคบกันไปดูกันไปไปเรื่อยๆ เป็นเพื่อนคุยไปก่อน แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ ค่อนข้างตัดสินใจช้า หรือใครบางคนที่ไม่มีใครเข้ามาเลย ก็ ก็อาจจะต้องอยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรบางคนยังไม่ออกจาก safe zone บางคนก็แบบเซ็งอ่ะ เคยถูกตีหัวมาในอดีต ก็คือเจอเรื่องบอบช้ำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่โอเคเลยในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะลุยงานดีกว่านะ ประมาณนี้นะคะ บางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเยอะน่ะ ก็จะทำให้ความรักจะเข้ามาค่อนข้างช้านะคะ แล้วโดยเจ้าตัวเนี่ยเป็นสเตรนด้วยในในปีหน้าเนี่ยจะทำให้ค่อนข้างเลือกคบเลือกใครเลือกเยอะอะค่ะ เอ่อ อยากจะให้ถูกสเปคซะทีเดียวหรืออะไรแบบนี้ไม่ไม่อยาก คือ ไม่ได้คบใครง่ายๆแล้วต้องเลือกนิดนึง ก็จะคบจะเจอคนที่เป็นคู่ครองค่อนข้างช้านะคะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ฉันก็เหมือนฉันจะยังไม่เลือก ฉันก็อยากจะดูดูแบบนี้ไปก่อน คบแบบนี้ไปก่อน บางคนแอบคบใครแบบลับๆ ทำให้เราเครียดวิตกกังวล เริ่มมีปัญหากับความคิดวกวนซ้ำไปซ้ำมา ตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้ อาจจะมีหลายคนที่ให้เราจะต้องเลือกแล้วนะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้คุณต้องเลือกแล้วนะ ถ้าคุณไม่เลือกมันจะมีอุปสรรคเข้ามามากกว่าเดิม ทำให้คุณไม่โอเค แล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นได้ แบ่งพรรคแบ่งพวก แล้วก็มีคนนอกทำให้เราอ่ะมีปัญหากันได้ด้วยเช่นกันนะคะ ให้ระวังนิดนึงนะ อ่าโอเค เดี๋ยวมาดูไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่นางฟ้าเขาบอกว่า trust จงเชื่อมั่น ในความรัก จงมั่นใจในความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ จงเชื่อมั่นในพรหมลิขิตที่ทำให้คุณและเขามาเจอกันสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ส่วน make the effort ถ้าใครรักใครชอบใครหรือจีบกันใหม่ๆ เพิ่งคบกันใหม่ๆนะคะ ให้แสดงออกเลยนะคะ แล้วก็ให้ใช้ความพยายามอย่างมากของคุณอะในการจีบในการตามตื้อหรือในการสร้างความดีความงามของคุณให้อย่างสม่ำเสมอเป็นคนยังไงก็ ก็อยากได้ยังไงจงเป็นคนอย่างนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ถึงจะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในระยะยาวนะคะ Attraction เขาบอกว่าชาวกระต่ายปีนี้เนี่ยเตะตามากๆ ดึงดูดผู้คนมากมาย แล้วก็พวกคุณเป็นคนที่รักสวยรักงามอยู่แล้ว มุ้งมิ้ง และเป็นคนน่ารักนะคะ ชาวกระต่ายนะ มีคารมคมคาย พูดเก่งเป็นเลิศ คุณจะมี ปฏิสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแน่นอนนะคะ ยกเว้นว่าคุณปิดใจอยู่ในแปดดาบ อยู่ใน safe zone แล้วก็คุณไม่ยอม เป็นเธอ คือคุณไม่ยอมให้ใครเข้ามา พูดง่ายๆ มันก็จะไม่ดึงดูดใครเข้ามา โอเคนะ เนี่ยค่ะไพ่เดอะคีเขาขึ้นเขาบอกใครบางคนเนี่ยชอบอะไรเก่าๆดั้งเดิมไม่ชอบเปลี่ยนแปลงไม่เปิดรับใครเข้ามาไม่เปิดรับคนใหม่เข้ามาก็เป็นได้นะคะ อันนี้เนี่ยแบบมีโอกาสที่จะ คือคือถ้วยชามเนี่ยมันแตกไปแล้วอะ คุณพยายามอยากจะกลับไปหาคนเก่าคนเดิมอยู่ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่ามันมันเหมือนแก้วแตกแล้วประสานกันไม่ติดอยู่ดีความสัมพันธ์มันก็จะวนนะ มันจะวนลูปเดิมมันไม่โอเคก็คือไม่โอเคนะคะ ให้ออกมาจาก safe zone นะ แล้วก็แบบเปิดใจให้คนใหม่ได้แล้วนะคะ มีใครบางคนหลบๆซ่อนๆแอบๆอยู่นะคะ หรือว่าคบกันแบบหลบๆซ่อนๆไม่สามารถเปิดเผยหรือบอกใครได้นะคะ หรือใครบางคนแบบหลบหลีกหนีใครอยู่ไม่อยากให้เขาตามฉันเจอเลยอะไรแบบนี้อาจจะเป็นคู่อริเป็นศัตรูเป็นเพื่อนได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ใครบางคนก็แบบไม่อยากเจอกับ คือกับคน คนรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้ ใครบางคนเขาอยากเจอคุณแหละค่ะ แต่ว่าคุณยังไม่อยากเจอเขา The Key ใบสุดท้ายนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ชวนหลงไหล มีประสาทสัมผัสที่หก มีความลับด้วยนะคะ ใครบางคนก็แบบเป็นเป็นคนที่เก็บความลับเก่งนะ มีความลับอะไรแล้วก็คนอื่นเนี่ย คือเดาทางไม่ถูกเลยว่าคุณคิดอะไรอยู่ประมาณนั้นนะ มีแผนอะไรในใจประมาณนี้นะคะ ชาวปีเถาะ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปหน้าที่การงานนิดนึงนะคะ ลืมบอกไปค่ะว่าถ้าใครบางคนนะคะ จะเริ่มต้นอยากทำอาชีพอาหารการกินเนี่ยดีนะคะ เป็นเลิศเลยนะคะ ปีหน้าเนี่ยแบบฟ้าเปิดมาเงินทองไหลมาเทมากับเกี่ยวกับอาหารการกินเครื่องดื่มเบเกอรี่ได้ นะ แล้วก็เปิดร้านอาหารก็ได้เช่นกันนะคะ หรือใครจะเป็นครูบาอาจารย์ เปิดการเรียนการสอนภาษา หรือจะสอนเกี่ยวกับการทำอาหาร หรือจะสอนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีความรู้เฉพาะทางของคุณสามารถทำได้ปังและโดดเด่นมากๆในปีหน้านะคะ ล้วนแล้วแต่ต้องลงมือทำด้วยตนตนเองนะคะ ชาวกระต่ายจ๋า เอ่อ หรือจะเป็นเภสัชก็ได้ หรือจะขายประกันเป็นเซลล์ขายประกัน เป็นพนักงานบัญชี อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสุขภาพกันนะคะ สุขภาพให้ระวัง ปวดหัว ระวัง ระวังอุบัติเหตุของตกหล่นใส่ศีรษะ หรือปวดกระดูกปวดหลัง บ่าไหล่ประมาณนี้นะคะ อ๋อ แล้วก็ให้ระวังเจ็บคอด้วยนะคะ ให้ระวังแบบตาแห้งแสบตาแพ้แสง อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามีโชคมีลาภกันไหม โชคลาภมักจะไขว่คว้ามาด้วยตัวเองนะคะ เนี่ยต้องฝ่าฟันอุปสรรคด้วยตัวเองคุณถึงจะได้ ถามว่าได้ไหมได้นะคะ ในบางคนที่ลุยงานจริงๆ บางคนที่ทำจริงๆ จินตนาการแล้วคิดแล้ววางแผนแล้วต้องลงมือทำนะ เมื่อลงมือทำแล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะ เนี่ยมีสิบเหรียญมาแบบนี้ แต่ต้องพูดเยอะๆ พูดเก่งๆ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี พบคนหลายๆคนนะ เอาตัวเองออกสู่สาธารณชนให้ได้มากๆ ความเฮงความปังมา โชคลาภมาจากการลุยเดี่ยว ลงมือทำด้วยตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ มาดูไพ่ Wisdom นะ ความรู้สึกของใครบางคนเนี่ยไพ่หัวกลับนะคะ เขาบอกว่าใครบางคนจะยังรู้สึกยังไม่พอ ยังไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เช่น ยังไม่สวยเลย อยากทำศัลยกรรมมา ยัง ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเงินเลย ยังไม่พอ ยังอยากหาเงินเพิ่มเติมอีกจากอาชีพอื่นๆ เพิ่มเติมจากอาชีพเสริมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ คือมัน ต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดนะคะ โดยไม่ต้องกลัวอะไร แล้วก็ไม่ต้องแบบคาดหวังอะไรมากนะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ อันนี้ Poise เขาบอกว่า ปีหน้าตลอดทั้งปีเลยนะ ให้เตรียมพร้อมที่จะทำอะไรต่างๆ อย่างมีสติใช้สติปัญญา แล้วก็เป็นช่วงเวลาฤกษ์งามยามดีของชาวปีเถาะเลยนะคะ ปีหน้าจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ คือให้พ้น เอ่อให้พ้นสามเดือนแรกไปก่อนนะ พ้นสามเดือนแรกไปก่อน เพราะว่ามันอาจจะยังลงทุนไม่คุ้มเสียนะใหม่ๆ แต่หลังจากนั้นนะคะ คุณจะมีช่องทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะ จะทำอะไรหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เลยได้ไพ่ใบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะปังเนี่ย ช่วงหลังหรือครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะมีเงินเข้านะ เด่นๆโดดๆอืม ไพ่ Wisdom ใบสุดท้าย Community นะ The Tribal เนี่ยเขาเขามาเตือนว่าแบบไม่ว่าจะเข้าสังคมหรือเปลี่ยนแปลงไปอยู่ย้ายไปอยู่ที่ใดก็ตามนะคะ ให้คุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะ อย่าไปเฟกใส่กัน ให้แสดงความจริงใจต่อกัน และคนในสังคมนั้นนะจะรักคุณนะ จะช่วยเหลือคุณ พระพิฆเนศเขาอยากบอกอะไรคุณนี่ไงมีพระแม่ปารวตีนะคะ เนเจอร์ พระองค์เนี่ยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะคอยดูแลแล้วก็ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ อืม children like expression แล้วก็ priority ให้คุณเรียงลำดับความสำคัญ ในชีวิตว่าคุณควรจะทำอะไรก่อนหลังนะ คุณต้องเรียงลำดับให้ดี คิดให้ดีก่อนที่จะลงมือทำนะคะ เนี่ยใครบางคนยังเลือกทำไม่ได้ว่าไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลังลังเลนะคะ แล้วก็ใบนี้เขาบอกว่าให้ทำตัวสนุกสนานเบิกบานร่าเริงเหมือนเด็กๆบ้าง อย่าไปตึงเครียดซีเรียสเกินไปนะ ในปีหน้าเนี่ยให้ระวังระวังคำพูดกับคนรอบข้างด้วยนะคะ โอเคค่ะ เป็น guideline ครั้งนี้เนี่ยเป็นคลิป guideline สำหรับ ปีหน้าของชาวปีเถาะตลอดทั้งปีนะคะ ฟังแล้วชอบฟังแล้วใช่ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้หมอบิวเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ